ผู้เล่นสีเขียวฝ่ายเล่นครับ
ทั้งสองทีมนี่ มีทักษะทั้งสองทีมเลยนะครับสีม่วงนี่แทบจะต้องคัดออกนะครับ
เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวบอกกรรมการด้วยนะครับ
สีม่วงจะชูดทางทิศเหนือสีเขียวชูดทางทิศใต้ นะครับ
สีเขียวสีเขียว สีเขียวเป็นตัว โอ้โห ตาตายครับ
ทั้งสองทีมนี่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีทักษะทั้งคู่นะครับ
ตอนนี้ สายตาเริ่มตาสว่างเริ่มตื่นแล้วครับเริ่มตื่นแล้วภาคเช้าคู่แรก
ถือว่าเป็นสายเลือดใหม่นะครับของบาสเกตบอลโรงเรียนเมืองเฉลียง นะครับ
ยอมนอนฝันฝาดค้างคากันมาอยู่
สีม่วง ปัดได้ไหมเอาสีม่วงได้บอล
เปลี่ยนประตูด้วยหรือเปล่า
เตอร์
สีม่วง
ชุด
สีม่วงนะครับเคาะบอลได้สาดยังหน้า
อ้าว ม่วงได้แต้มไปแล้วโดยนิว
สีม่วงตบใจเตะสาดขึ้นมาออกข้างไป
กล้าส่งมาให้เพื่อนจับบอลได้ไหม กล้าได้บอลเพราะดูทักษะครับไขว้หลังเป็นไงลอดขาไขว้หลังลอดขาไปเองได้ไหมไม่ได้
สีเขียวฝ่ายเล่นครับ มองดูเพื่อน
ถูก หมุนชุดลงไหมไม่ลง rebound บอลได้อีกทีเดียวชุด
เสียลูกกลางครับสีม่วงตั้งใจยิงลงมาเอ้า
ไม่ลงเอาละครับเอาแล้วเฟิร์สจะส่งให้มาแล้วครับ
ออกไปปล่อยเส้นหลัง
เร็วจริงๆเร็วจริงๆ1-2ส่งให้นิวนิวนิวโอ้โหถูกปัดได้โดยกล้ากล้าได้บอลไปเอง มองหาเพื่อนอยู่มีไหมมีเพื่อนไหม ไม่มีเพื่อนทำบอลออกไปเลยเอาปรากฏว่า ลงไปแป๊บเดียวก็เท้าพลิกเลยกัน เอาละครับ วางมาให้ ถูกตัดบอลออก สีม่วงจะส่งบอล วางมาให้นิวนิว 1-2 layup ลงไปโอ้โหขนาดลื่นนะครับ ระวังสนามด้วยครับสนามลื่น นะครับนิววางบอลลงไปสวยงามเนี่ยครับทักษะ basic นะครับ มาจาก จุดเริ่มต้นนะครับมาก่อนเลยนี่มาแล้ว 1-2 ยูโรไม่ลง ต้องหาคนช่วยนะครับกล้าคนเดียวไม่ สีม่วงนี่ วางยาวมาให้
หมดเวลา ครึ่งแรกนะครับ
เคาะหมุนหมุนดู
พัก2 นาที3 นาทีประมาณนั้น
ทักษะวางบอล ลงไปอีกแล้ว2คะแนนโอ้
ตอนนี้สกอร์ของสีม่วง
เอาละครับนำไปแล้ว
นำไป
6-0 มองหาเพื่อนอยู่มองหาตัวช่วย
2-0 เชิญผู้เล่นจากสนามครับถ่ายรูป
วางยาวมาปรากฏว่ารับไม่ได้ มาแล้ว ยาวมา เปิดได้ไหมไม่ได้โดนกระแทกโอ้โห เนี่ยบาสเป็นกีฬาปะทะนะครับต้องระวัง ลงมา วางมาให้กล้าจะไปเอง 1-2 ไปได้ไหมไม่ได้ส่งให้เพื่อนปรากฏว่า สีม่วง ม่วงอ่ะคุณเบสบอกสีม่วง นิวส่งให้เฟิร์ส เฟิร์สทำยังไงเฟิร์สเคาะบอลคืนมาให้นิวนิวส่งยาวมาได้ไหม ถูกตัดบอลได้เอาแก้วนิวนิวทันไหมไม่ทัน
นะครับตอนนี้พักนะครับแก้เกมกัน
สนามบาสเกตบอลยีนะครับรองผู้อำนวยการทั้งสองคนนะครับโอ้โหมาให้กำลังใจตอนนี้ครับกลับเข้าสู่การแข่งขันสีเขียวได้บอลมาแก้ว ส่งคืนมา
เมื่อสักครู่นี้นักเรียนต้นน้ำ
มองหาเพื่อนส่งให้กล้าได้ไหมไม่โอ้โหบล็อกนี่ครับ โอ้โห
สีสีอะไรกัน
ส่ งไหมส่งกล้าชู3 คะแนนลูกนี้
สีต่อไปเลยครับ
ไม่ถึงนะครับ
สีสัชนาลัย
ติดบอลไม่ได้ สีม่วงว่ายังไงสีม่วงจะส่งจากเส้นหลังนะครับ นี่ครับนี่คือสายเลือดใหม่เลยนะครับม.1 ม.2 ชาย นะครับทักษะ basic นี่
แมตช์แรกทุกสนามอาจจะสลึมสลืออยู่นะครับในช่วงแรก
มีทั้งสองทีม นะครับ ดู นะครับการเคาะการเอาไปได้ไหม
ยังไม่ได้ตื่นเต็มที่นะครับ
ส่งมองหาเพื่อนอยู่ส่งติดให้เปิด มองหาเพื่อนส่งให้นิวนิวจับชุด2คะแนนลูกนี้ rebound บอลได้ทำยังไงครับ ยิงโอ้โห ถูกติดบล็อกเอาแก้ว2คะแนนลงไปสวยๆโอ้ เนี่ยนะครับทักษะ basic ง่ายๆ นะครับมาจากการ